เขาแค่ใช้มือกอดภรรยาไว้ กลับถูกภรรยาใช้มีดจ่อที่คออย่างตรงไปตรงมา
脖子。
เราจะต้องขึ้นเขา
妻子
ภรรยาถึงได้ต่อต้านเขาเช่นนี้ ก็เพราะว่าเธอสงสัย
是眼睛
ผู้ชายตรงหน้าก็ไม่ใช่สามีที่แท้จริงของเธอเลย เพราะว่าสามีคนก่อนมีนิสัยเย็นชาและใช้ความรุนแรง
因为
แค่มีอะไรไม่ถูกใจเขาก็จะต่อยและเตะเธอ
可
แต่สามีในตอนนี้กลับเหมือนคนละคน
个人对
เขาอ่อนโยนกับเธออย่างมากและใส่ใจสุดๆ ความแตกต่างที่ใหญ่โตทำให้เธอระมัดระวังทันที
巨大
อย่างไรก็ตามทุกอย่างนี้ก็เป็นเพียงการคาดเดาของเธอ
想，
โรเบิร์ต
由于
เนื่องจากไม่มีหลักฐานของโรเบิร์ตที่ตั้งครรภ์
他只能
เธอจึงต้องเก็บความโกรธในสายตาไว้
继续
เธอจึงต้องใช้มีดอย่างระมัดระวังช่วยแจ็คโกนหนวดต่อไป
岂料
แต่ทว่าแจ็คหลังจากโกนหนวดเสร็จ
竟
กลับพูดขอบคุณเธออย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
甚至
แม้กระทั่งในคืนที่เข้านอน เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาพูดคำว่าราตรีสวัสดิ์กับเธอ
是无
การกระทำที่ผิดปกติอย่างมากมาย
让他
ทำให้เธอรู้สึกสับสนในทันทีเธอไม่สามารถเข้าใจได้เลย
他
แจ็คที่กลับมาจากการเกณฑ์ทหารทำไมถึงเหมือนคนละคน
餐厅
ต้องรู้ว่าเมื่อหกปีก่อนเธอเพิ่งแต่งงานกับแจ็คไม่นาน
要知道就
เธอก็ต้องเผชิญกับการทำร้ายร่างกายจากฝ่ายเขา
甚至
แม้กระทั่งในช่วงที่สงครามกลางเมืองอเมริกาเริ่มต้น ทิ้งเธอที่เพิ่งตั้งครรภ์ไว้โดยไม่สนใจและเข้าร่วมการเกณฑ์ทหาร
丢下硬仗，从
ตั้งแต่นั้นมาไม่มีจดหมายจากบ้านอีกเลย
众人
ผู้คนต่างคาดเดาว่าแจ็คต้องตายที่สนามรบแน่นอน
却
แต่ไม่คาดคิดว่าวันนี้หลังจากหกปี
正当
ขณะที่ลอรีกำลังพลิกดินปลูกผักในสวน
却
เธอก็รู้สึกตกใจเมื่อเห็นแจ็คกลับมาอย่างกระทันหัน
一时间
ในทันทีเธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง
等
เมื่อเธอได้สติ เธอรีบวิ่งกลับบ้าน
他
เพื่อหยิบรูปถ่ายของแจ็คที่ถูกเก็บฝุ่นไว้นาน
自
เช็ดให้สะอาดและจัดให้เรียบร้อย
接着
จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นชุดกระโปรงสวยๆ
探
จับมือกับลูกชายโรเบิร์ตอย่างตื่นเต้น
出
ออกไปต้อนรับแจ็ค คิดว่าต่อไปจะได้รับการปฏิบัติอย่างเย็นชาจากแจ็คแต่เธอไม่เคยคิดเลย
本以为可杰克
แจ็คกลับเปลี่ยนไปจากที่เคยรังเกียจเธอ
张开双
เปิดแขนออกและกอดเธอแน่น
怀里，并且
และยังอ่อนโยนกับโรเบิร์ตที่ไม่เคยพบมาก่อน
更
สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจมากขึ้นคือ
加
สุนัขสีดำที่เคยชอบแจ็คมากที่สุดในบ้าน
狗
วันนี้กลับเหมือนไม่รู้จักเขาเลยและเห่าใส่เขาไม่หยุด
直到
จนกระทั่งแจ็คใช้มือปลอบสุนัขสีดำอย่างเบาๆ
狗
จึงทำให้มันเงียบลง
当
คืนนั้นเพื่อเฉลิมฉลองการกลับมาของแจ็ค ชาวบ้านได้เตรียมงานเลี้ยงต้อนรับแจ็คโดยเฉพาะ
村民
แต่เมื่อมองไปที่แจ็คที่ยิ้มแย้มในงานเลี้ยง
然克
ลอรีรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องเสมอ
对
สามีที่เคยมีอารมณ์ร้อนและสกปรกในอดีต
如今
ตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่มีอารมณ์ดีและสุภาพ และเมื่อโจเซฟคนผิวดำมาที่นี่เพื่อเยี่ยมแจ็ค
并且杰
แจ็คเปลี่ยนท่าทีจากที่เคยดูถูกโจเซฟ เขาได้ยื่นมือไปจับมือกับเขาอย่างตั้งใจ
甚至
แม้กระทั่งเชิญเขาไปทานอาหารด้วยกันอย่างอบอุ่น
自己一通
ร่วมรับประทานอาหารค่ำด้วยกัน
嗯
ฉากนี้ทำให้ลอรีตกตะลึงทันที
更
และทำให้ชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นตกใจอย่างมาก พวกเขาไม่เข้าใจว่าแจ็คได้ผ่านอะไรมาบ้าง ทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งเช่นนี้
对
สำหรับเรื่องนี้แจ็คได้ชี้แจงว่า เพราะว่าหัวของผมได้รับบาดเจ็บที่สนามรบ
伤
ดังนั้นหลายสิ่งหลายอย่างผมจึงจำรายละเอียดไม่ได้
了
นี่จึงทำให้ความสงสัยของทุกคนหมดไป แต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น
次
ในความเป็นจริงเขาไม่ใช่แจ็คตัวจริง
克
เขาชื่อจริงว่าทอมสัน
森
ในระหว่างที่เข้าร่วมสงครามกลางเมือง
期间
เขาถูกส่งเข้าคุกเพราะเป็นทหารหนี
监狱
โดยบังเอิญได้รู้จักกับ
认识了
ซึ่งก็ถูกลงโทษเช่นกันเพราะละเมิดระเบียบทหาร
法
แจ็คตัวจริงที่หน้าตาเหมือนเขาแป๊ะ
克
หลังจากใช้เวลากับเขาในคุกสี่ปี
处
ทำให้เขารู้จักทุกอย่างเกี่ยวกับแจ็คตัวจริง
长
ไม่นานสงครามกลางเมืองก็สิ้นสุดลง
结束
ทหารหนีได้รับการอภัยโทษออกจากคุก แต่โชคร้ายที่ในวันอภัยโทษแจ็คตัวจริงเสียชีวิตในคุกเพราะไข้ไทฟอยด์
天中
ทอมสันช่วยฝังศพของแจ็คตัวจริง
尸体
หลังจากนั้นเขาที่ไม่มีบ้าน
他
ได้เข้ามาในที่นี้โดยปลอมตัวเป็นแจ็คตัวจริง
这里
หวังว่าจะได้สืบทอดทุกอย่างของเขา
切
เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แจ็ครู้สึกไม่สบายใจมากเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของผู้คน
虚
เขารีบจับมือภรรยาลอรีและเริ่มเต้น
来
ท่ามกลางเสียงเพลงที่สนุกสนาน
中
งานเลี้ยงแล้ว
结束
หลังจากนั้นลอรีที่ยุ่งอยู่ตลอดทั้งวัน
劳瑞
กำลังเตรียมตัวกลับห้องเพื่อพักผ่อน
时
กลับพบว่าแจ็คตามมาที่นี่
过来。
ดังนั้นลอรีจึงต้องเตือนเขา
老瑞只能提醒他，
ว่าเขาถูกไล่ออกจากการทำงานในศาล
两人
ว่าทั้งสองคนได้แยกกันอยู่แล้ว
这顿时
สิ่งนี้ทำให้แจ็ครู้สึกอึดอัดและเสียดาย
该对这副
สีหน้าที่ผิดหวังนี้
被老
ถูกลอรีจับสังเกตได้อย่างเฉียบคม
不禁让
ทำให้เธอเริ่มสงสัยในตัวตนของแจ็คมากขึ้น
这份
ความไม่สบายใจนี้ทำให้เธอกลับไปที่ห้อง
立马
และรีบซ่อนเข็มกลัดที่สืบทอดกันมา
拿着
แต่เมื่อเธอหันกลับ
竟
กลับพบว่าแจ็คยืนอยู่เบื้องหลังเธออย่างเงียบๆชั่วขณะลอรีตกใจจนชะงักอยู่ที่เดิม
一时间
เมื่อรู้ว่าเขาแค่ต้องการให้เธอช่วยโกนหนวด
当得知他
หัวใจที่ตึงเครียดของเธอจึงเริ่มผ่อนคลาย
作为
ในฐานะภรรยาเธอจึงไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ เธอเตรียมเครื่องมือได้อย่างรวดเร็ว
很快具
เธอค่อยๆโกนหนวดให้แจ็คอย่างระมัดระวัง ไม่คาดคิดว่าเมื่อร่างกายสัมผัสกันอย่างต่อเนื่องแจ็คกลับกล้าหาญ
没想杰克
เขาได้ลูบไล้เอวที่บางเฉียบของลอรีอย่างเบาๆ
轻轻
ใครจะรู้ว่าในวินาทีถัดมา ลอรีได้เอามีดโกนจ่อที่คอของเขาโดยตรง
老
เธอขู่เขาด้วยเสียงดัง
如果
ถ้าคุณไม่ซื่อสัตย์อีก
我就
ฉันจะไม่ไว้หน้าแล้ว แจ็คจึงตระหนักถึงการกระทำที่หุนหันพลันแล่นของเขา
杰克干嘛
เขารีบวางมือที่ไม่สงบลง
虽
แม้ว่าเขาจะไม่รู้
老
ว่าทำไมลอรีถึงต่อต้านเขาเช่นนี้ แต่เขาได้สาบานในใจ
但是一定
ว่าจะทำให้ลอรียอมรับเขา
自己，并且
และเขาจะรับผิดชอบหน้าที่ของสามี แทนที่แจ็คตัวจริงในการปกป้องบ้านหลังนี้
带家
จนถึงเช้าวันถัดไป
一早
แจ็คก็ออกเดินทางไปตรวจสอบฟาร์มร้อยเอเคอร์ของเขาแต่ฟาร์มได้ถูกทำลายไปแล้วในสงครามกลางเมือง
找中被
ถูกกองทัพเหนือปล้นจนหมดสิ้น ตอนนี้เหลือเพียงที่ดินรกร้างขนาดใหญ่ ยังมีไก่บ้านผอมๆอยู่ไม่กี่ตัว
对
สำหรับเรื่องนี้แจ็ครู้สึกหมดหนทาง
不知
ไม่รู้ว่าจะจัดการที่ดินนี้อย่างไร
地
ขณะนั้นบาทหลวงที่เดินผ่านมาได้หัวเราะเยาะเขา
他
หากไม่รู้ว่าจะจัดการที่ดินนี้อย่างไร
地
ก็ให้มันเป็นของฉันดีกว่า เพราะว่าฉันเหมาะสมกว่าคุณ
更是
ที่จะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
原来
ที่แท้บาทหลวงหมายปองลอรีมานาน
在
ในช่วงหกปีที่แจ็คหายไป
牧师
บาทหลวงทำทุกอย่างเพื่อให้ลอรีหลงรัก
劳人心
ยินดีช่วยลอรีทำงานเกษตรกรรมมาหกปี
正
ขณะที่ลอรีเตรียมที่จะยอมรับเขา กลับไม่คาดคิดว่าแจ็คจะกลับมา
却
สิ่งนี้ทำให้ทุกอย่างกลายเป็นศูนย์ในทันที
因此
ดังนั้นเขาจึงโทษแจ็คสำหรับความเกลียดชังทั้งหมด แจ็คแน่นอนว่าได้ยินความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของเขา
意义
ทันทีที่ประกาศอำนาจเหนือ
对
แสดงความขอบคุณต่อการดูแลลอรี่ของบาทหลวง
感激
พร้อมกันนั้นก็หวังว่าบาทหลวง
牧师不
จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของพวกเขาอีก เมื่อกลับถึงบ้าน
后
แจ็คได้ถามลอรีอย่างกระตือรือร้น
他
เรื่องระหว่างเธอกับบาทหลวง
是
ที่น่าประหลาดใจคือลอรีกลับแสดงออกอย่างสงบ
坦然
เธอได้สารภาพถึงการดูแลเอาใจใส่ของบาทหลวง
对自己
ที่มีต่อเธอมาหลายปี
照料
และเปิดเผยถึงแผนการแต่งงานของทั้งสองคน
打算
เมื่อคำพูดนี้หลุดออกมาแจ็คก็รู้สึกหึงหวงทันที แต่เมื่อเขาได้รู้
话知老
ว่าลอรีและบาทหลวงไม่ได้ทำเรื่องที่เกินเลย
之事
และเพราะการกลับมาของเขาอย่างกระทันหัน
来到
ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนหยุดชะงัก
之时
ความหึงหวงในใจของเขาค่อยๆหายไป
散
เขาเลือกที่จะไม่ถือสาอีกต่อไป
较
ลอรีเองก็เพราะความใจดีของแจ็ค โดยไม่รู้ตัวก็มีความรู้สึกดีต่อเขามากขึ้น
感
คืนนั้น แจ็คที่อาบน้ำเสร็จแล้ว
上可
ได้ค้นหาเสื้อผ้าจากตู้และเปลี่ยนใส่ แต่ลอรีเมื่อเห็นกลับตกใจมาก
换上吃惊
เสื้อผ้าชิ้นนี้เป็นสิ่งที่เธอเคยทำขึ้นเพื่อแจ็คที่แท้จริง
做的
อย่างไรก็ตามแจ็คที่แท้จริงกลับรู้สึกว่าเสื้อผ้าชิ้นนี้เล็กไปหนึ่งขนาด ดังนั้นเขาจึงไม่ชอบและไม่เคยใส่มัน
他
เมื่อแจ็คทราบเรื่องนี้ เขาก็รีบขอโทษลอรีทันที
之后道
ก่อนหน้านี้เป็นความผิดของฉันที่ไม่เห็นคุณค่าความตั้งใจของเธอ
一
ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วในอนาคต
这样了
คำพูดนี้ทำให้ลอรีรู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้ง
触动
แม้ว่าเธอจะยังไม่เชื่อว่าชายคนนี้คือสามีที่แท้จริงของเธอ
人
เขาคือสามีที่แท้จริงของเธอ แต่ความอบอุ่นนี้ทำให้เธอเปิดใจให้กับแจ็ค
心扉
คืนนี้เธอไม่เพียงแต่ไม่ไล่เขาออกไปเหมือนก่อน แต่กลับหวังว่าเขาจะอยู่กับเธอ
他自己
เมื่อเผชิญหน้ากับลอรีที่อ่อนโยนและสวยงาม
罗瑞
แจ็คก็ไม่สามารถระงับความรักในใจของเขาได้
爱意
เขาได้จูบเธออย่างใกล้ชิด
一起
จากนั้นเขาก็ใช้เวลาคืนที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นกับเธอ
一夜
ในวันถัดไป แจ็คเพื่อทำให้ใกล้ชิดกับลูกชายโรเบิร์ต จงใจใช้โอกาสไปเมืองเพื่อซื้อรองเท้า พาโรเบิร์ตไปด้วย ระหว่างทางยังสอนเขาขับรถด้วยตัวเอง ด้วยความช่วยเหลือของแจ็ค โรเบิร์ตก็เรียนรู้ได้อย่างดี ไม่นานทั้งสองก็ขับรถมาถึงร้านรองเท้า แต่เมื่อเจ้าของร้านนำรองเท้าคู่นั้นออกมา ซึ่งเป็นตัวอย่างรองเท้าที่ทำให้แจ็คจริงเมื่อหกปีก่อน กลับพบว่าแจ็คในตอนนี้เท้าเล็กกว่าก่อนสองขนาด ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เท้าของคนเดียวกัน สำหรับเรื่องนี้แจ็คอ้างว่าเจ้าของร้านเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวอย่าง จึงหลบเลี่ยงไป ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่มีเวลาไปยุ่งกับเจ้าของร้านตอนนี้ เพราะว่าเขาเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ ข่าวที่สามารถทำให้รวยได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตลาดยาสูบขาดแคลน มีค่ามหาศาล นี่ทำให้เขาเกิดความคิด ความคิดในการปลูกยาสูบเพื่อร่ำรวย เมื่อกลับถึงบ้าน เขาเรียกชาวหมู่บ้านทั้งหมดมาที่นี่ทันที ในฐานะที่เป็นเจ้าของฟาร์มที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน เขาวางแผนที่จะให้เช่าที่ดินให้แต่ละคนเพื่อปลูกยาสูบ รวมถึงคนผิวดำที่ไม่เป็นที่นิยมด้วย ในเวลานั้นรายได้ครึ่งหนึ่งจะใช้จ่ายในการจ่ายค่าเช่า ส่วนที่เหลือสามารถเก็บไว้ได้เอง หลังจากนั้นหากมีเงินเหลือเก็บบ้าง ยังสามารถใช้เงินซื้อที่ดินได้ ข้อเสนอนี้ทำให้ทุกคนไม่สามารถกลั้นความดีใจได้ อย่างไรก็ตามในขณะนั้นบาทหลวงกลับทำให้ทุกคนผิดหวัง เขาเชื่อว่าราคาของเมล็ดยาสูบแพงกว่าทองคำมาก และเงินฝากของบ้านแจ็คถูกปล้นไปหมดในช่วงสงครามกลางเมืองโดยกองทัพเหนือ ตอนนี้เขาจะมีเงินสดที่ไหนมาซื้อเมล็ดยาสูบล่ะ เมื่อคำพูดนี้ออกมาชาวบ้านต่างเริ่มลังเล แจ็คเห็นดังนั้นจึงรีบเปิดเผยความคิดของเขา เขาหวังว่าทุกคนจะช่วยกันรวบรวมเงินซื้อเมล็ดพันธุ์ อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงการต้องใช้เงินของตัวเอง ชาวบ้านก็เริ่มลังเล ในขณะที่สถานการณ์กำลังจะควบคุมไม่ได้ ลอรีที่เงียบอยู่ตลอดก็ลุกขึ้นมาอย่างกระทันหัน เธอพร้อมที่จะบริจาคเข็มกลัดโบราณที่มีมูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ เพื่อสนับสนุนแผนการปลูกยาสูบของแจ็ค เมื่อมีลอรีเป็นตัวอย่าง ทุกคนในที่สุดก็วางความกังวลในใจลง ต่างก็หยิบของมีค่าของตนออกมา ลงทะเบียน แม้แต่โรเบิร์ตก็หยิบมีดเล่มที่เขาสะสมออกมา เพียงเพื่อช่วยแจ็ค จากนั้นแจ็คก็ลากรถที่เต็มไปด้วยของมีค่า พร้อมกับความหวังของชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ได้เริ่มต้นการเดินทางไปซื้อเมล็ดพันธุ์ ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านก็ไม่ทำให้แจ็คผิดหวัง จากนั้นก็เริ่มทำงานอย่างขมักเขม้น พวกเขาเริ่มแบ่งที่ดิน ทำการกำจัดวัชพืชและไถพรวน ชั่วพริบตาที่ดินก็ถูกไถพรวนเสร็จสิ้น อย่างไรก็ตามเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่า เห็นได้ชัดว่าเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกยาสูบกำลังจะมาถึง แจ็คเหมือนกับหายไปจากโลกนี้ไม่กลับมาเสียที สิ่งนี้ทำให้ชาวบ้านรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้น ในขณะนั้นลอรีได้ก้าวออกมาเผชิญกับแรงกดดัน เพื่อปลอบใจชาวบ้าน แจ็คจะไม่หลอกลวงทุกคน ฉันเชื่อว่าเขาจะกลับมาพร้อมกับเมล็ดพันธุ์ในไม่ช้า ไม่นานในวันที่มีพายุและฝนตกหนัก ขณะที่ลอรีอยู่ที่บ้านจัดเตียง เธอเห็นแจ็คกลับมาอย่างกระทันหัน ด้วยความตื่นเต้นเธอเดินไปจับปกเสื้อของแจ็ค ถามเขาว่าไปไหนมา สำหรับเรื่องนี้แจ็คไม่ได้ตอบ เพราะเมล็ดยาสูบที่เขาซื้อมาในมือ ได้บอกทุกอย่างแทนเขาแล้ว หลังจากนั้นแจ็คยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับลอรีอย่างจริงจัง เริ่มนำชาวบ้านปลูกยาสูบ หลังจากทำงานอย่างหนัก ไม่นานเมล็ดก็เริ่มงอกและแตกหน่อ และไม่นานก็เริ่มออกดอก ทำให้ชาวบ้านดีใจอย่างมาก และเชื่อมั่นในแจ็คที่น่าเชื่อถือมากขึ้น ขณะที่แจ็คพาชาวบ้านทั้งหมู่บ้านร่ำรวย เขาก็ไม่ลืมที่จะดูแลครอบครัวของตัวเอง ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนในวันปกติ เขาจะยังคงเล่าเรื่องก่อนนอนให้โรเบิร์ตทุกวัน และช่วยลอรีจัดการงานบ้านทุกอย่างอย่างเต็มใจ ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่นแฟ้นขึ้นอย่างรวดเร็ว ใต้การหล่อเลี้ยงของความรักที่หวานชื่น ลอรีตั้งครรภ์ได้ไม่นาน อย่างไรก็ตามขณะที่มีข่าวดีเข้ามา ข่าวร้ายก็ตามมาอย่างรวดเร็ว ยาสูบในฟาร์มมีแมลงศัตรูพืชจำนวนมาก หากปล่อยให้แพร่กระจายต่อไปความเสียหายจะรุนแรงมาก วิธีการกำจัดแมลงศัตรูพืชนี้ มีเพียงบาทหลวงคนเดียวที่รู้ แต่แจ็คติดขัดในความสัมพันธ์คู่แข่งกับบาทหลวง เขาจึงไม่ยอมลดตัวไปขอความช่วยเหลือจากอีกฝ่าย ขณะที่เขากำลังเครียดอยู่ ชายเร่ร่อนสามคนได้มาที่ฟาร์มของเขาอย่างกระทันหัน พวกเขาเคยเป็นเพื่อนร่วมรบของแจ็คในสนามรบ ตอนนี้พวกเขาต้องการหางานทำที่นี่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจคือ แจ็คในตอนนี้ไม่รู้จักพวกเขาเลย และเขาก็ไม่มีรอยแผลเป็นที่เคยได้รับจากการบาดเจ็บในสนามรบ ความแปลกนี้ทำให้ชายเร่ร่อนอยากถามให้ชัดเจน แจ็คกลัวว่าความจริงจะถูกเปิดเผย เขาจึงหยิบมีดออกมาและตะโกนไล่พวกเขาออกไป ฉากนี้ถูกลอรีที่อยู่ชั้นบนเห็นพอดี เธอรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เธอจึงรีบเข้าไปถามแจ็คว่าพวกเขาคือใคร แต่แจ็คไม่อยากพูดถึงพวกเขาอีกเลย แม้กระทั่งเมื่อถูกลอรีถามซ้ำ ถึงกับโมโหอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เชื่อว่าเธอควรให้ความสนใจกับยาสูบมากกว่า ไม่ใช่เรื่องไร้สาระเหล่านี้ แม้ว่าลอรีจะรู้สึกแปลกใจต่อปฏิกิริยาที่รุนแรงของแจ็ค รู้สึกแปลกใจมาก แต่เพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะกันเธอจึงต้องเงียบ เดิมทีคิดว่าสิ่งนี้จะผ่านไป แต่ไม่คาดคิดว่าในวันถัดมา บาทหลวงจะมาที่ฟาร์มของแจ็คอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เขาเปลี่ยนแปลงจากความตระหนี่ในอดีต ถึงกับมอบสูตรกำจัดหนอนให้กับแจ็ค หลังจากพูดคุยกับแจ็คไม่กี่ประโยค บาทหลวงก็รีบไปหาลอรี บอกลอรีเกี่ยวกับความลับใหญ่โต ที่แท้เมื่อวานนี้ เขาได้พบกับคนเร่ร่อนที่ถูกแจ็คขับไล่ จากปากของพวกเขาได้รู้ว่าเมื่อก่อนแจ็คมีแผลเป็นจากการบาดเจ็บในสนามรบ แต่ตอนนี้แจ็คกลับไม่มีแผลเป็นนั้นแล้ว และเมื่อสักครู่นี้ เขาได้พูดคุยกับแจ็ค และได้กล่าวถึงมิตรสหายเก่าของแจ็คชื่อมิลตัน แปลกที่แจ็คในปัจจุบันไม่รู้จักเขาเลย สิ่งนี้ทำให้บาทหลวงสรุปได้ว่าแจ็คในปัจจุบันเป็นเพียงของปลอมที่แอบอ้าง สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกโกรธมากขึ้นคือ เขาไม่เชื่อว่าลอรีไม่เห็น แจ็คในปัจจุบันไม่ใช่สามีที่แท้จริงของเธอเลย แต่เธอก็ยังเต็มใจที่จะนอนกับแจ็ค การทรยศของลอรีทำให้บาทหลวงโกรธจัด เขาได้สาปแช่งอย่างชั่วร้าย สาปแช่งให้ครอบครัวของลอรีกุนรก ลอรีไม่ได้โต้แย้งสิ่งที่บาทหลวงพูด เพราะว่าเธอกำลังหลอกตัวเองอยู่ จริง ๆ แล้วในวันเดียวกับที่แจ็คกลับมา ลอรีได้เดาแล้วว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่สามีของเธอ แต่ในระหว่างการใช้ชีวิตร่วมกันในภายหลัง เธอกลับถูกดึงดูดโดยความอ่อนโยนและความดีของเขา จึงไม่ยอมเปิดเผยตัวตนปลอมของเขา แต่วันหนึ่งเธอก็ต้องเผชิญกับทุกอย่างนี้ คืนนั้นแจ็คดื่มเหล้ามากมาย เขาดูเหมือนจะรู้ว่าตัวตนของเขาถูกเปิดเผยแล้ว เขาถามลอรีอย่างไม่เคยมีมาก่อนว่าเธอรักเขาจริงหรือไม่ ชัดเจนว่าคำถามของแจ็คไม่ค่อยเหมาะสม ตอนนี้ลอรีแค่อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ ใต้การถามไถ่ไม่หยุดหย่อนของแจ็ค ลอรีรู้สึกเครียดและรำคาญ เธอจึงหยิบปืนออกจากลิ้นชักและตะโกนใส่เขา หยุดพูดรีบออกไปจากบ้านของฉัน แต่แจ็คเชื่อว่านี่คือบ้านของเขา ไม่ว่าจะพูดอะไรเขาก็ไม่ยอมออกไป เมื่อเห็นแววตาที่มั่นคงและมุ่งมั่นของแจ็ค ลอรีในที่สุดก็วางปืนในมือ การอยู่เคียงข้างกันตลอดปีที่ผ่านมาทำให้เธอมีความรู้สึกต่อแจ็คไปแล้ว หลังจากนั้นแจ็คที่รู้สึกผิดหวังก็กลับไปนอนในห้องคนเดียว แต่กลับถูกเสียงอึกทึกจากข้างนอกปลุกในกลางดึก เขารีบวิ่งออกไปนอกประตูเพื่อหาความจริง ที่แท้เป็นกลุ่มคนสวมหน้ากากขี่ม้ามาที่บ้านเพื่อจุดไฟ พวกเขาอ้างว่าตนเป็นผู้ปกป้องลัทธิชนชาติ เพราะไม่พอใจที่คนผิวดำมีที่ดิน ดังนั้นพวกเขาจึงจับโจเซฟคนผิวดำมัดไว้ นำเขามาเผชิญหน้ากับแจ็คเพื่อสอบถาม บอกว่าหากคุณกล้าขายที่ดินให้คนผิวดำอีก เราจะทำให้คุณต้องจ่ายในราคาที่เจ็บปวด แต่แจ็คกลับคิดว่า การที่โจเซฟซื้อที่ดินนั้นถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าจะพูดอะไรเขาก็ไม่ยอมตกลง ขณะที่หลายคนกำลังเถียงกันไม่จบสิ้น ปืนของคนสวมหน้ากากเกิดลั่นขึ้นโดยไม่ตั้งใจ เสียงปืนทำให้โรเบิร์ตและลอรีที่หลับอยู่ตื่นขึ้น คนสวมหน้ากากกลัวว่าจะดึงดูดชาวบ้านคนอื่นๆ จึงรีบขี่ม้าออกจากที่เกิดเหตุ หลังจากนั้นแจ็คก็รีบไปที่ห้องของโรเบิร์ตทันที เขาได้ปลอบโยนอารมณ์ของโรเบิร์ตอย่างอ่อนโยน ฉากนี้ถูกลอรีที่รีบมาถึงเห็นพอดี เมื่อเธอเผชิญหน้ากับผู้ชายที่มีความรับผิดชอบเช่นนี้ ลอรีไม่สนใจแล้วว่าเขาจะเป็นแจ็คตัวจริงหรือไม่ เพราะในขณะนี้ เธอได้ถือว่าแจ็คเป็นสามีของเธอแล้ว อย่างไรก็ตามแม้ลอรีจะเลือกไม่สืบสวนต่อ บาทหลวงกลับไม่ยอมปล่อยแจ็คไป เขามักจะมาหาเรื่องกับแจ็คเป็นระยะระยะ วันนั้นเขากลับบุกเข้าไปในบ้านของแจ็คโดยตรง เขาต่อว่าแจ็คว่าเป็นโจรที่ขโมยครอบครัวของคนอื่น สำหรับเรื่องนี้แจ็คก็สวนกลับอย่างไม่ปราณี แล้วคุณไม่ใช่คนที่จ้องมองภรรยาของคนอื่นหรือ ทันใดนั้นทั้งสองคนก็เริ่มต่อสู้กันอย่างไม่ลงรอย ขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย แจ็คถูกโรเบิร์ตที่วิ่งมาทันใดนั้นบอกกล่าว แม่ให้กำเนิดน้องสาวคนหนึ่ง ข่าวนี้ทำให้แจ็คหยุดการต่อสู้ทันที เขารีบไปเยี่ยมภรรยาและลูกสาว มองดูลูกสาวที่น่ารักในอ้อมอกในช่วงเวลานี้เขาได้ปล่อยวางความขุ่นเคืองต่อบาทหลวง และมีความหวังและแรงผลักดันในชีวิตมากขึ้น ไม่นานฟาร์มยาสูบก็ได้ผลผลิตที่ดี ตอนนี้เพียงแค่ชาวบ้านขายยาสูบออกไป ก็จะสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาล ขณะที่ทุกคนตื่นเต้นกับเรื่องนี้ จู่ๆตำรวจสองคนก็พบแจ็ค พวกเขาจะจับกุมแจ็คในข้อหาฆาตกรรม อย่างไรก็ตามแจ็คกลับไม่รู้เรื่องนี้เลย เพราะว่าเขาไม่เคยฆ่าคนใดเลย และชาวบ้านก็ไม่เชื่อเช่นกัน คนดีแบบนี้จะเป็นฆาตกรได้อย่างไร จนกระทั่งแจ็คถูกตำรวจพาไปที่ศาล เพิ่งได้รู้เรื่องทั้งหมดจากปากของโจทก์ เรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่แจ็คตัวจริงจะเข้าร่วมสงคราม ในปีนั้นแจ็คตัวจริงเกิดมีปัญหากับคนที่คาสิโน ในความโกรธ แจ็คตัวจริงได้ชักปืนออกมายิงฝ่ายตรงข้าม แล้วก็หนีไปในทันที หลายปีต่อมาตำรวจได้ตามรอยเบาะแสมา และจับแจ็คผิดตัว ซึ่งหมายความว่าหากข้อกล่าวหานั้นเป็นจริง แจ็คจะต้องรับผิดชอบแทนแจ็คตัวจริง และถูกประหารด้วยการแขวนคอ ถ้าจะพูดถึงการพลิกผัน เขาต้องแสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของเขา ยอมรับว่าเขาไม่ใช่แจ็คตัวจริง ในช่วงพักการพิจารณาคดี ลอรีที่รู้สึกกังวลได้เกลี้ยกล่อมแจ็คให้แสดงตัวตนที่แท้จริงของเขา แต่แจ็คไม่ยอมตกลง และยืนยันว่าเขาคือแจ็คตัวจริง ในที่สุดลอรีเพื่อรักษาชีวิตของแจ็ค ในการพิจารณาคดีครั้งที่สองได้มีการนำเสนอหลักฐาน เธอเชื่อว่าแจ็คไม่ใช่สามีที่แท้จริงของเธอ จากนั้นเธอได้เสนอหลักฐานที่ละเอียดมากมาย เช่นสุนัขสีดำที่แจ็คแท้เลี้ยงดูด้วยตัวเอง ปัจจุบันกลับไม่รู้จักเขาแล้ว และแจ็คแท้จะไม่มีวันเอาใจใส่เธอเช่นนี้ และจะไม่มีวันเป็นมิตรกับโจเซฟคนผิวดำเช่นนี้ ยิ่งไปกว่านั้นจะไม่มีวันอดทนและใส่ใจโรเบิร์ตเช่นนี้ แต่หลักฐานที่ไม่สำคัญเหล่านี้ กลับทำให้ทั้งห้องหัวเราะเสียงดัง และไม่สามารถโน้มน้าวผู้พิพากษาและทนายความของโจทก์ได้เลย ในที่สุดทนายความของแจ็คก็ได้เรียกพยานใหม่โฟซัม โฟซัมเคยอยู่ในเรือนจำเดียวกับแจ็คแท้และแจ็คปลอม ดังนั้นเขาจึงรู้เรื่องราวของพวกเขาเป็นอย่างดี และเขาคือหนึ่งในคนสวมหน้ากากที่โจมตีโจเซฟในคืนนั้น เขาเลือกที่จะขึ้นให้การเป็นพยาน against แจ็ค ก็เพราะว่าเมื่อเปิดเผยตัวตนที่ปลอมของแจ็ค ดังนั้นที่ดินที่เขาขายให้คนผิวดำจะไม่มีผลทางกฎหมาย ดังนั้นโฟซัมจึงมีแผนนี้อยู่ในใจ เขาชี้ให้เห็นว่าแจ็คมีชื่อจริงว่าทอมสัน
汤森
เขาเคยเป็นนักต้มตุ๋นที่มีพฤติกรรมเลวร้าย เมื่อเจ็ดปีก่อนเขาได้หลอกเอาเงินของชาวบ้านในหมู่บ้านไปสร้างโรงเรียน
学校的钱
หลังจากนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษ
追责
เขาจึงหนีไปเข้าร่วมกองทัพแต่ระหว่างทางเขากลายเป็นทหารหนีและถูกส่งไปยังคุก
参军了，兵监狱
เมื่อได้ยินคำให้การนี้
翻证词
แจ็คเริ่มนั่งไม่ติดแล้วเขาได้ไล่ทนายความของตนออกในศาล
坐不住了，护律师
และบอกว่าเขาต้องการแก้ต่างให้ตัวเอง
自己辩解，
เขาอ้างว่าโฟซัมคือคนที่บุกเข้าไปในบ้านของเขา
入他家
และเป็นหนึ่งในคนสวมหน้ากากที่ทำร้ายโจเซฟ
之一
และโฟซัมได้ชี้แจงในศาลว่าเป้าหมายของเขาคือเพื่อที่จะหยุดเขา
的目的阻止自己
จากการขายที่ดินให้กับโจเซฟคนผิวดำ
瑟夫
โฟซัมที่แผนถูกเปิดเผยเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ
心虚
เริ่มพูดจาไม่เลือกคำและด่าทออย่างไม่เป็นระเบียบ
恶魔
กล่าวหาว่าแจ็คเป็นคนหลอกลวงอย่างสิ้นเชิง
为的骗子
แม้กระทั่งได้ทะเลาะกับผู้พิพากษาคนผิวดำที่ขัดขวางเขา
吵了起来，
เชื่อว่าคนผิวดำไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้พิพากษา
一致
ผู้พิพากษาโกรธจัด
气之下
โดยอ้างว่าโฟซัมดูหมิ่นศาล
最为有
จึงตัดสินให้เขาเข้าคุก หกสิบ วัน
天监禁
ดังนั้นคำให้การของเขาจะไม่มีผลอีกต่อไป
效力
ในกรณีที่หลักฐานการป้องกันของฝ่ายจำเลยทั้งหมดไม่มีผล
情况下
ผู้พิพากษาให้แจ็คแสดงหลักฐานด้วยตัวเอง เพื่อพิสูจน์ว่าเขาคือแจ็คตัวจริง
出证据的杰克
ต่อเรื่องนี้แจ็คกล่าวว่าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านสามารถเป็นพยานได้
作证
ในอีกชั่วขณะชาวบ้านต่างลุกขึ้นและสาบาน
起身发誓
ยอมรับว่าเขาคือแจ็คตัวจริง
正的杰克
แม้กระทั่งโรเบิร์ตก็ลุกขึ้น
都站了起来，
ยกเว้นลอรี เพราะว่าเธอไม่ต้องการให้แจ็คถูกตัดสินประหารชีวิต
劳瑞出死刑，
ดังนั้นเธอจึงเผชิญหน้ากับแจ็คอีกครั้ง
开了对
ยืนยันว่าแจ็คไม่ใช่สามีที่แท้จริงของเธอ
正的丈夫
และเหตุผลนั้นง่ายมากเพราะฉันไม่เคยรักเขาเหมือนที่รักคุณ
很简单，那样爱过
คำพูดนี้ทำให้แจ็คชะงักอยู่กับที่
在了原
หลังจากนั้นเขาได้พูดออกมาด้วยความเจ็บปวดถึงปัญหาของแจ็คตัวจริงและแจ็คปลอม
关键
ถ้าฉันไม่ใช่แจ็คตัวจริง
正的杰克
งั้นสัญญาการโอนที่ดินที่ฉันเซ็นไว้ก่อนหน้านี้
千
สัญญาการโอนที่ดินทั้งหมดจะเป็นโมฆะ
失效
ชาวบ้านจะกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย
无所有
คุณก็จะถูกทุกคนตำหนิว่าไม่รักษาความเป็นภรรยา
负的
ถูกคนอื่นดูถูก
唾弃
แม้กระทั่งลูกสาวของเรา
的女儿
ก็จะกลายเป็นลูกนอกสมรสที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
生女
ทำให้เธอไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้ตลอดชีวิต
后来
คำพูดนี้ทำให้ลอรีตกอยู่ในความเงียบเป็นเวลานาน
沉默
ในที่สุดเธอก็ต้องยอมรับสิ่งที่แจ็คยืนยัน
成的一切
ในขณะเดียวกัน
同时
บาทหลวงที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเงียบๆเดินออกจากศาล
法庭
ในขณะนี้เคเฟลีเข้าใจการเลือกของลอรี
选择
และรู้สึกชื่นชมในความกล้าหาญและความรับผิดชอบของแจ็ค
敬佩
จากนั้นแจ็คที่ถูกตั้งข้อหาอย่างชัดเจน
杰克
ถูกผู้พิพากษาตัดสินประหารชีวิตในทันที
行
ก่อนการประหารลอรีได้มาเยี่ยมแจ็คที่เรือนจำ
杰克
และนำข่าวดีมาสู่แจ็ค
好消息
ยาสูบของชาวบ้านขายได้ในราคาที่ดี
价钱
และลูกชายลูกสาวที่บ้านก็สบายดี
一切安好
สิ่งนี้ทำให้แจ็คมีความสุขมาก
很高兴
ไม่สามารถห้ามใจได้จึงกอดลอรี่และหมุนไปรอบๆหลังจากนั้นทั้งสองก็พูดคุยกันเรื่องต่างๆนานาเป็นเวลานาน
原来很久
สุดท้ายก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงเรื่องของแจ็คตัวจริงและแจ็คปลอมได้
话题
จนถึงตอนนี้แจ็คจึงยอมรับในที่สุด
承认
ที่จริงแล้วสิ่งที่โฟซัมพูดในศาลนั้นเป็นความจริงทั้งหมด
是真的
ชื่อจริงของฉันคือทอมสัน
汤森
และแจ็คตัวจริงได้เสียชีวิตในเรือนจำเพราะโรคไทฟอยด์ไปนานแล้ว
狱中
เมื่อได้ยินเช่นนี้ลอรีก็พังทลายลงทันที
溃了
เนื่องจากแจ็คตัวจริงได้ตายไปแล้ว
已死
ความแค้นก็ได้จบสิ้นลงแล้ว เธอขอร้องให้แจ็คอย่าไปตายอีก
结送死
เธอยังอยากใช้ชีวิตร่วมกับเขาไปจนแก่เฒ่า
谢老
แจ็คก็ไม่ต่างอะไรจากนี้
是如此
แม้ว่าเขาจะอยากใช้ชีวิตร่วมกับลอรี แต่เพียงในฐานะแจ็คเท่านั้นเขาจึงจะมีบ้านหลังนี้
度一生这个家
มีทุกอย่างในปัจจุบัน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจยอมรับผิดอย่างเด็ดเดี่ยว
认罪
ไม่เพียงเพื่อปกป้องชื่อเสียงของลอรี แต่ยังเพื่อปกป้องที่ดินของชาวบ้าน
名誉土地
และยังเพื่อไถ่บาปที่เขาเคยทำไว้
的罪孽
ดังนั้นเขาจึงต้องเป็นแจ็คที่แท้จริงให้ได้
正的杰克
ในขณะนี้ลอรีเฟลเข้าใจของแจ็ค
杰克的心
จากนั้นทั้งสองคนก็เอาผากชนกันเบาๆ
相抵
รู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักครั้งสุดท้าย
爱意
การได้เป็นสามีภรรยากันคือโชคดีที่สุดในชีวิตของพวกเขา
幸运
ทันใดนั้นการมาของเจ้าหน้าที่เรือนจำก็ขัดจังหวะทั้งสอง
人
ซึ่งหมายความว่าแจ็คจะถูกนำตัวไปยังที่ประหารในไม่ช้า
现场
ก่อนที่จะแยกจากกัน
前
ลอรีได้สวมเสื้อผ้าที่เธอเย็บด้วยมือให้แจ็ค
杰克穿上
และแจ็คก็ได้นำแหวนที่เขาสวมใส่มาหลายปี
的戒指
สวมใส่ที่นิ้วนางของลอรี
之上
ในขณะนั้นทั้งคู่ได้กลายเป็นสามีภรรยากันอย่างแท้จริง
夫妻
หลังจากนั้นแจ็คถูกนำตัวไปยังสถานที่ประหาร
刑场
ไม่คาดคิดว่ามีชาวบ้านจำนวนมากมารวมตัวกันที่นั่น เพื่อมาส่งเขา
明送行
ฉากนี้ทำให้แจ็ครู้สึกซาบซึ้งใจอย่างมาก
不已
ก่อนที่จะมีการประหาร
前
เขายิ้มให้ลอรีข้ามฝูงชน เพื่อเป็นการบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย
相视一笑别
ในวินาทีถัดมาเขาถูกสวมถุงผ้าและถูกประหารด้วยการแขวนคอ
行
หลังจากแจ็คเสียชีวิต
后
ศพของเขาถูกชาวบ้านฝังที่จุดสูงสุดของหมู่บ้าน เพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงต่อเขา
高点敬意
และลอรีมักจะไปที่หลุมศพของแจ็คเพื่อสักการะ
击败
แม้ว่าแจ็คจะจากไปจากโลกนี้ แต่ความรักจะไม่มีวันจางหาย
人士会消散。
กำกับโดยโจนอามี่
阿米尔执导
นำแสดงโดยริชาร์ดเกียร์และจูดี้ฟอสเตอร์เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าที่ออกฉายในปี
贤主演
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม
电影
ภาพยนตร์ได้ผสมผสานการไถ่ถอนส่วนบุคคล
人救赎
เข้ากับการเลือกความรัก
在一起
นำเราไปสู่การคิด
思考
ความจริงและเท็จของตัวตนกับความดีและความชั่วของจิตวิญญาณ
善恶
อันไหนที่แท้จริงมากกว่ากัน
真实
จุดที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกสะเทือนใจที่สุดในภาพยนตร์
处
คือการที่มันแสดงให้เห็นถึงชายคนหนึ่งที่เคยประพฤติตนไม่ดี
男人
ว่าเขาจะกลายเป็นคนดีได้อย่างไร
变好人
และกลายเป็นคนดีที่แท้จริง
好人
แจ็คสามารถหลีกเลี่ยงโทษประหารชีวิตได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่เขายอมรับว่าเขาไม่ใช่แจ็คที่แท้จริง
制裁杰克
แต่เขายอมตายเพื่อที่จะเป็นแจ็คเพราะตัวตนของแจ็ค
为杰克身份
ทำให้เขาค้นพบในชีวิต
生命
ความมีเกียรติและคุณค่าที่ไม่เคยมีมาก่อน
值
และนางเอกลอรี
劳瑞
จริงๆแล้วตั้งแต่ต้นเธอรู้ว่าแจ็คคนนี้ไม่ใช่แจ็คคนเดิม
克
แต่เธอก็เลือกที่จะยอมรับสามีเวอร์ชั่นปรับปรุงนี้อย่างเด็ดเดี่ยว
丈夫
สุดท้ายแล้วประโยคที่เธอพูดในศาล
那句
ฉันไม่เคยรักเขาเหมือนที่รักคุณ
过他
ไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตแจ็ค แต่ยังเปิดเผยความจริงของความรัก
真相
ที่จริงแล้วสิ่งที่เรารักไม่ใช่แค่เปลือกนอกแต่เป็นจิตวิญญาณที่อยู่ใต้เปลือกนอก
皮囊魂
แจ็คจึงยอมตายดีกว่าที่จะเปิดเผยตัวตน เพราะเขาเข้าใจว่า
白身份他明白
คุณค่าของชีวิตที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร
就我
สุดท้ายเขาใช้ชีวิตของตัวเอง เพื่อแลกกับเกียรติยศของภรรยา
生命与
อนาคตของลูกและความหวังของชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน
希望
ความกล้าหาญนี้ทำให้เราเข้าใจว่า
外
พลังของความรักสามารถข้ามผ่านทุกขอบเขต
界限
รวมถึงความตายเองด้วย
身
ที่จริงแล้วในชีวิตประจำวัน
活中
เราก็ไม่ต่างอะไรจากการแสดงบทบาทบางอย่าง
某个
บทบาทที่เราปรารถนา
角色
และบทบาทนี้ก็ผลักดันเรา
我们
ให้เป็นตัวเองที่ดีกว่า เพียงแค่เรามีความมุ่งมั่น
恒
สุดท้ายเราจะสามารถเป็นตัวเองในอุดมคติได้
自己
เอาละวันนี้ขอจบการแชร์ภาพยนตร์ไว้เพียงเท่านี้
这里
เชิญทุกคนกดไลค์แสดงความคิดเห็นและแชร์ได้เลย
发
ฉันคือซาฮู
鲨鱼
รอคอยที่จะพบคุณในครั้งหน้า
相遇。